ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ พระโอวาทอมตะพุทธจี้กงเมตตาให้กำลังใจศิษย์ว่า มีเพียงการบำเพ็ญปฏิบัติทำให้ค้นพบตนรู้จักตนเชื่อมั่นในตนศรัทธาในตน มีเพียงการบำเพ็ญปฏิบัติสามารถรู้แจ้งความหมายแท้จริงของชีวิต มีเพียงการบำเพ็ญปฏิบัติสามารถทำให้ชีวิตมีความสว่างรุ่งโรจน์ อริยวจนะปรัชญาของพระอาจารย์เป็นดังระฆังยามเช้าและกลองยามค่ำที่ดังกังวานยาวนานอย่างแท้จริง ปลุกตื่นจิตใจที่ยังคงลุ่มหลงหวั่นไหวของศิษย์นับไม่ถ้วน ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ความหมายแท้จริงของชีวิตคืออะไร มีบางคนดิ้นรนต่อสู้เพื่ออาหารสามมื้อทุกวันในการเลี้ยงชีพจนไม่มีเวลาคิดถึงเรื่องเหล่านี้ แต่ปุถุชนส่วนมากถูกผูกมัดด้วยชื่อเสียงลาภยศ จิตใจยึดมั่นในสิ่งเหล่านี้ จนทำให้กายใจอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง จมดิ่งในห้วงแห่งความทุกข์ระทมลุ่มหลงจนยากรู้ตื่น ผู้มีบุญวาสนาที่สุดคือศิษย์ธรรมการยุคขาวที่ได้รับธรรมะ โชคดีได้รับหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์เปิดจิตญาณ เมฆหมอกอนธการพลันสลายไป ความทุกข์หมองโลกีพลันลดน้อยลง ใจโลกีพลันเบาบาง บัดนี้รู้ตื่นฉับพลันแต่วันๆยังลุ่มหลงรู้แจ้งอดีตไม่กระจ่างที่ผ่านมา เริ่มต้นจากบัดนี้ดำริดำเนินธรรมมุ่งสู่เส้นทางการบำเพ็ญปฏิบัติมหาธรรมอย่างกล้าหาญ เพื่อความหมายแห่งชีวิตเพิ่มพูนความล้ำค่าอันมิอาจเปรียบปาน บำเพ็ญบำเพ็ญจิตให้กลมเกลี้ยงผ่องใสบริสุทธิ์ไม่แปดเปื้อนธุลีโลกมีความสงบสุขหาใดเปรียบ ปฏิบัติ ปฏิบัติให้ก่อเกิดมิติใหม่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ไม่ธรรมดา คน ทุ่มสุดความสามารถและศักยภาพอย่างสุดจิตสุดใจเพื่อเสริมสร้างผู้มีคุณธรรมความสามารถ ชีวิตให้ความลุ่มลึกของชีวิตขยายอย่างมิสิ้นสุดสืบสานขวัญวิญญาณแห่งวัฒนธรรมการศึกษาประพฤติดีจงรักสัตย์จริงสืบส่งต่อไปไม่ขาดสาย ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ สี่อักษรนี้อมตะพุทธจี้กงได้โปรดอธิบายถึงความหมายอันแยบยลลึกซึ้ง อีกทั้งให้หนึ่งบทเรียนอันวิเศษล้ำค่าเพื่อศิษย์ทั้งหลาย การบำเพ็ญปฏิบัติคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา คืออุทิศเสียสละ คือฝึกฝนกล่อมเกลาจิตใจ คือสำนึกคุณมีมุทิตาจิตคือเจริญรอยตามแบบอย่างอริยปราชญ์คือศรัทธาปณิธานปฏิบัติประจักษ์มรรคผล คือทุ่มเทสุดกำลัง ปราศจากจิตกระวนกระวายเป็นทุกข์ ปราศจากการแข่งแย่งเรียกร้องใด ปราศจากการกล่าวโทษ ถดถอย ฟื้นฟูจิตใจให้กว้างขวางและยิ่งใหญ่ โอบอ้อมอารีโดยปราศจากอัตตาและความเห็นแก่ตัว ปราศจากจิตใจที่ยึดมั่นถือมั่นและยึดติดในรูปลักษณ์ จริงใจกล้าหาญแบกรับภาระโดยไม่แบ่งเขาแบ่งเรา อย่าลืมจิตแรกเริ่มมุ่งมั่นในการเผยแผ่ ธรรมและฉุดช่วยคน บทนี้เป็นพระโอวาทของพระอาจารย์ที่อบรมสอนสั่งและเมตตาให้กำลังใจ บำเพ็ญจิตกลมเกลี้ยงเข้าถึงความวิสุทธิ์สูงสุด ชำระจิตใจให้ผ่องแผ้วเข้าถึงความสงบ ปฏิบัติให้ก่อเกิดมิติใหม่ ภาคเพียรดำเนินตามความมุ่งมั่นด้วยวิสัยทัศน์ที่ต่างกัน ทุกคนทำสุดกำลังความสามารถตามศักยภาพตน เป็นผู้มีคุณธรรมสำแดงความสามารถโดดเด่น ให้ความลุ่มลึกของชีวิต แผ่ขยายสืบสานขวัญวิญญาณแห่งวัฒนธรรมการศึกษา ประพฤติดีจงรักสัตย์จริง ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ เพราะบำเพ็ญปฏิบัติชีวิตจึงมีเป้าหมาย เพราะบำเพ็ญปฏิบัติชีวิตจึงมีคุณค่า เพราะบำเพ็ญปฏิบัติชีวิตจึงมีความหมาย เพราะบำเพ็ญปฏิบัติชีวิตจึงสว่างไสว เพราะบำเพ็ญปฏิบัติจึงค้นพบตนเอง เพราะบำเพ็ญปฏิบัติจึงเชื่อมั่นในตน เพราะบำเพ็ญปฏิบัติจึงศรัทธาในตน รักษาจิตศรัทธาแรกเริ่ม ไม่ถูกความยึดมั่นถือมั่นในตนครอบงำ ไม่ถูกมารในใจชักจูง ยึดมั่นในจิตธรรม ไม่เป็นเพราะสภาพแวดล้อมภายนอกจึงเปลี่ยนแปลงไป ไม่หลงไหลในสิ่งภายนอก ก้าวยาวอย่าชักช้า ก้าวสั้นอย่าประมาท ค่อยๆก้าวไปทีละน้อย สุดท้ายย่อมมีผลสำเร็จ กำหนดเป้าหมายชัดเจน ระบุจุดยืนแน่วแน่ เคารพอาจารย์ ธำรงจริยา เทิดทูนธรรมะ ก่อเกิดคุณธรรม ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ มีความปิติยินดีอยู่เสมอ ไฉนจะมีความทุกข์กังวล ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ สำนึกคุณ มีมุทิตาจิต ไฉนจะมีความทุกข์โศก ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ เลียนแบบอย่าง อริยปราชญ์ไม่มีการแข่งแย่งชิงดี ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ ทุ่มเทเต็มกำลังความสามารถ ไม่เรียกร้องสิ่งใด ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ มีศรัทธาปณิธาน ปฏิบัติประจักษ์มรรคผล ใหญ่จะกล่าวโทษได้ ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติมุ่งหน้าตลอดเส้นทางไม่ถดถอย ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติยั่งยืนนิรันดร์ไฉนมีจุดสิ้นสุด ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติมิใฝ่เครื่องประดับเพียงปรารถนาความเป็นพุทธะ ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติสุขสำราญเรื่อยไป เปลี่ยนแปลงตนเปิดใจให้กว้าง ปล่อยวางนิวรณ์และความยึดมั่นถือมั่น ฝึกฝนจิตญาณยกระดับสูงขึ้นอีกหนึ่งขั้น อาศัยกายเนื้อบำเพ็ญธรรมจริง ไม่ลุ่มหลง กลับคืนสู่ธรรมชาติอย่างอิสระเสรี ชีวิตคนอยู่ได้ไม่กี่ปี วันคืนล่วงผ่านไปไว เส้นผมเปลี่ยนเป็นงอกขาว แสวงหาชื่อเสียงลาภยศ ความมั่งคั่ง ยากหลีกลี้พยายมพ้นเวียนว่าย วอนขอพระพุทธสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระโพธิสัตว์ สุดท้ายกายนี้กลับคืนพระสุธา แค่ดินสองกำมือ เรื่องราวใดๆในโลกนี้จะมีหรือที่เป็นไปตามความคาดหมายของเจ้าได้ อนิจจังมาไวในชั่วพริบตา ลมฝนยากอย่างคาด มีทั้งเคราะห์ภัยและวาสนา บัดนี้เตือนศิษย์ทั้งหลายรีบกลับใจ รู้แจ้งธรรมเทิดทูนปฏิบัติ เรียนรู้มุทิตาอุเบกขา เมื่อเข้าสู่การบำเพ็ญปฏิบัติในพุทธสถานนี้ เบื้องต้นปล่อยวางจิต สวดรำลึกพระอมิตาภะ จึกจึงน้อมใจ ศึกษาบำเพ็ญปฏิบัติ รับฟังคำชี้แนะที่ดี ความประพฤติเที่ยงตรง อัฏฐาหลักธรรม ปฏิบัติให้เป็นจริง แบบอย่างวาจาการกระทำเป็นหนึ่งเดียว ธรรมะจริงอยู่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติ สอดคล้องกลมกลืน การบำเพ็ญปฏิบัติก้าวหน้าเป็นธรรมชาติ กระทำโดยมิหวังผล นั่งนอนด้วยใจสงบสุข ชั่วชีวิตการบำเพ็ญปฏิบัติแม้เรียบง่ายธรรมดา แต่เหนือล้ำกว่าสิ่งใด เชื่อมั่นเส้นทางการบำเพ็ญปฏิบัตินี้ ไม่หวั่นพายุฝนคลื่นลมจึงสงบได้ ดีไหม เวียนผู้การพินิจเหล่าศิษย์เมธา อาจารย์กล่าวคำจากใจครบถ้วนทั่ว รากฐานอย่างลึกพุทธสัมพันธ์พูนพร้อมจึงสามารถขึ้นสู่โพธินาวา ตามทันสุภาวาระนี้ มิใช่ง่าย รู้แล้วรีบลงมือปฏิบัติก่อนอื่นใด อย่าลังเลสงสัย ได้แต่มองจงรุดหน้าอย่าเสียเวลาเปล่า ก้าวเดินมั่นคงมิถดถอย มุ่งสู่ประตูอริยะผ่านด่านปราดเมธี หมิงเต๋อซินหมิน จนถึงจื้อสั้น ศึกษาธรรมก้าวหน้าเป็นลำดับขั้น เผยเต๋อสิงเต๋อตั้งความมุ่งมั่น ชงเต๋อเรียนอย่างภูผาสูงส่ง ปฏิบัติมิผิดเพี้ยนเจริญการุณธรรม มิพึงรีรอต่อครูอาจารย์ ภาคเพียรสม่ำเสมอไม่เกียจคร้าน มุ่งมั่นเข้มแข็งใฝ่วิริยะ เสมอต้นเสมอปลาย ประกาศธรรมแทนฟ้า เผยความจริงใจบริสุทธิ์ ไม่ถดถอย จึง เป็นเมธีแท้ พัฒนาใหม่ทุกวัน ไม่กระทำผิด วจนะอริยปราชญ์จดจำในใจ มุ่งมั่นดำเนินเคร่งครัด จิตวิสุทธิ์งดงามสูงส่ง วาจากับการกระทำเป็นหนึ่งเดียวจึงเป็นยอดเมธี เข้มงวดกวดขันสำรวจตนสาม สำแดงปรัชญาปราชญ์ เทิดคนเทิดทูนเคารพ ผูกบุญสัมพันธ์กว้างขวางทั่วสิบทิศ ฉุดช่วยญาติสนิทมิตรสหายขึ้นนาวาธรรม มิใช่ธรรมะเผยแผ่คน แต่คนเผยแผ่ธรรมะ ฟ้าคนรวมเป็นหนึ่งช่วยงานแพร่ธรรม เห็นงานอริยะสำคัญกว่าทางโลก ให้กำลังใจตน อุทิศแรงกายแรงใจ จิตเมตตาเอ่ยปิยวาจา ทุกเวลาสำนึกรู้ฟื้นฟูสภาวะจิตแห่งธรรม สร้างบุญก่อเกิดคุณธรรม ผูกบุญสัมพันธ์ ตั้งใจบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติสุดจิตใจ ฟ้าเบื้องบนย่อมหนุนนำช่วยเหลือเจ้า ก้าวหน้าถดถอยอยู่เพียงเสี้ยวความคิด สามตรึกคิดรอบคอบรุดหน้า อย่าโง่หลงบรรลุภาระหน้าที่ตนให้สำเร็จสมบูรณ์ เพื่อบุญกุศลทั้งปวง กลับฟ้าเบื้องบนถวายรายงานเข้าใจไหม ศิษย์เอ๋ยควรปลุกเรียกพลังใจตน ศิษย์เอ๋ยควรบำเพ็ญอย่างแท้จริง บำเพ็ญปฏิบัติไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น เพียงถามตนเองว่าได้ทุ่มเทสุดจิตใจแล้วหรือไม่ บำเพ็ญปฏิบัติอย่าถือสาหาความผู้อื่น เพียงถามตนเองว่าได้เสียสละทุ่มเทแล้วหรือไม่ บำเพ็ญปฏิบัติไม่ว่ามาก่อนมาหลัง เพียงถามตนเองว่ามั่นคงจริงใจหรือไม่ บำเพ็ญปฏิบัติไม่แบ่งเธอและฉัน ขอเพียงกลมกลืนทำสัมพันธ์ พร้อมใจร่วมก้าวเดินรังสรรค์ธรรมกิจ ทุกขณะจิตฉุดช่วยพุทธบุตรเดิม สงเคราะห์พยุงผู้อ่อนแอเปี่ยมใจรัก เห็นธรรมส่งเสริมธรรม ยื่นมือช่วยเหลือ สามัคคีร่วมงาน ทัศนคติตรงกัน มิพึงมีจิตใจหัวเราะเยาะดูแคลน บุตรธรรมดามารดาเดียวกัน ร่วมบำเพ็ญปฏิบัติ ศิษย์อาจารย์เดียวกันอย่าได้แข่งแย่งชิงดี ต่างมีเหตุปัจจัย มุ่งหน้าบรรลุปณิธาน อย่ามีจิตอิจฉาริษยาแค้นเคือง กล่าวโทษ ขอเพียงศิษย์เพียรกราบวอนขออาจารย์ย่อมตอบรับตามที่ศิษย์ขอ เพียงแค่ศิษย์ใช้ความจริงใจแท้ หนึ่งจิตมุ่งธรรม เผยแผ่ประกาศสัจธรรม เพียงแค่ศิษย์ปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น ไร้ยึดติดไร้แปดเปื้อน ใช้ไหวพริบดำเนินธรรม เพียงแค่ศิษย์ละทิ้งความแค้นเคืองต่อผู้อื่นจึงจะประทับจิตกับอาจารย์ได้ เพียงแค่ศิษย์รุดหน้าบำเพ็ญอย่างแท้จริง ฟ้าเบื้องบนหนุนนำอย่างมากมาย มวลศิษย์บำเพ็ญปฏิบัติในอาณาจักรธรรมเนิ่นนาน ตระหนักชัดภาระหน้าที่ตนหรือไม่ ชั่วชีวิตบำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม ไฉนเลยย่อท้ออย่างง่ายดาย ศิษย์จี้กงแสดงความสามารถที่ดี ไม่หวั่นเกรงอุปสรรคและความยากลำบาก ศิษย์จี้กงตั้งความมุ่งมั่น นำนาวาธรรม เผยแผ่ธรรมสุดล่าฟ้าเขียว ขอเพียงศิษย์มีจิตศรัทธาเชื่อมั่น ย่อมสามารถประกาศเผยแผ่มหาธรรม ห่างจิตห่างคุณธรรม จิตใจปิดกั้น จะบำเพ็ญธรรมประจักษ์ความเป็นอริยะได้อย่างไร ปรารถนาวอนขอศิษย์ขจัดการแบ่งแยก ก้าวบำเพ็ญด้วยความสุขสำราญดีไหม อาจารย์หวังศิษย์ทั้งหลายอย่ารีรอสร้างบุญกุศล บรรลุปณิธานได้มรรคผล กาลเวลาผ่านไปรวดเร็วชั่วพริบตา บัดนี้จงถนอมรักบำเพ็ญดังตถาคต บนเส้นทางบำเพ็ญธรรมเดินให้ถึงที่สุด ย่อมปรากฏแสงสว่างอันอำไพ อย่าได้ผิดต่อภาระศักดิ์สิทธิ์ตน สงเคราะห์ฉุดช่วยคนหลงทุกประเทศทั่วโลก อย่าลืมสัตย์ปฏิญาณปณิธานตน จึงใจบำเพ็ญประจักษ์อาจบัวมรรคผล บำเพ็ญธรรมปฏิบัติธรรมมิใช่เรื่องยาก ศิษย์ต้องกล้าหาญขับเคลื่อนนาวาธรรม พลังใจหนึ่งส่วนได้รับผลสนองหนึ่งส่วน อบอุ้มจิตเมตตาส่วนนี้ทำรงไว้ด้วยใจบริสุทธิ์ สงบใจตั้งมั่นบนหนทางบำเพ็ญปฏิบัติ สุดท้ายมรรคผลหอมหวานเจ้าได้รับ เข้าใจไหม